นี่คือเรื่องราวของมือกาวที่ได้รับการยอมรับว่าดีที่สุดอีกหนึ่งรายครับ ชายที่อยู่ระหว่างกลางของโลกลูกหนังเดินสายและอาชีพ หน้าที่บวกความฝัน บวกสิ่งที่รักและลงมือทำมือกาวที่พิสูจน์ได้เห็นถึงความพยายามของเขาตั้งแต่จุดเริ่มต้นครับ ชายที่พาสุรรินทร์ครับคว้าแชมป์มากมาย ชายผู้ที่พาพี่ปืนเอ็กกระต่ายแก้ว เป็นแชมป์เงินล้านสมัยแรก และเขาครับได้พิสูจน์ทุกอย่างให้โลกฟุตบอลเดินสายและฟุตบอลอาชีพ ได้เห็นถึงความรักที่เขามีต่อสิ่งที่เรียกว่าฟุตบอล ก่อนที่เขาจะเดินทางไปในที่ที่ไกลแสนไกลครับ และทุกอย่างที่เขาทิ้งเอาไว้ มันจะกลายเป็นเรื่องราว เป็นตำนาน เป็นความทรงจำที่ดีของฟุตบอลเดินสาย และนี่คือ LEN PEN TEAM LEGEND ของอาร์ตกิติศักดิ์ฟูฟงครับ
สนับสนุนโดย Bangkrirk Design แบรนด์เสื้อผ้ากีฬาที่ให้คุณมากกว่าคุณภาพ สโมสรฟุตบอล PBDS น้องรัก PB คู่ Supporter มีเดียสมังกร รับไลฟ์สดจัดการแข่งขันทั่วประเทศไทย Fu-Alone Shop แบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่น สัญชาติไทย ใครใส่ก็ดูดีแพนด้า ช็อปร้านเสื้อฟุตบอลและฟุตซอลเดินสาย สั่งซื้อได้ที่ Facebook Shopee และช่อง TikTok 2S Store Ayutthaya ช็อปรองเท้าฟุตบอลมือหนึ่งและมือสองรับประกันอายุการใช้งานราคาจับต้องได้ สั่งซื้อได้ที่ Line @2S Ayutthaya และเพจ Facebook 2S Store Ayutthaya บริษัทธีรพัฒน์ชิปปิ้งแอนด์เซอร์วิสจำกัด บริการนำเข้าและส่งออกสินค้าทุกชนิด บริหารงานโดยพี่ใหญ่ธีรพัฒน์และเค้กฟูเบเกอรี่ชิฟฟ่อนกะทิคั้นสด ขนมเค้กและขนมปังอบสดใหม่ทุกวัน รับจัดขนมชุดตามงานเลี้ยงต่างๆ ที่เริ่มต้นเพียง 25 บาทเท่านั้น
นี่คือหนึ่งมือกาวในฟุตบอลเดินสายครับที่ถูกยกให้เป็นผู้รักษาประตูที่มีหลายทีมครับต้องการตัวไปเฝ้าเสาอย่างมาก มือกาวที่ในช่วงเวลาหนึ่งครับเรียกว่าทีมหลักอย่างสุรารินขาดเขาไปไม่ได้เลยครับ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับเขาคนนี้ให้มากขึ้นครับ โดยเขาลืมตามองโลกเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2535 ครับเป็นชาวแกลงจังหวัดระยอง เขามีพี่น้อง 3 คนครับและเขาเองก็เป็นคนสุดท้อง เขาเริ่มเรียนรู้ศาสตร์ของลูกหนังจากคุณพ่อนะครับโดยเขาและพี่คนกลางเริ่มเรียนรู้ในฟุตบอลกับตำแหน่งแบ็คขวากันทั้งคู่ครับก่อนที่ในภายหลังครับเจ้าตัวจะเปลี่ยนมาเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตู เพราะคิดว่าน่าจะวิ่งน้อยกว่าพี่ชายของตัวเองครับเขามีไอดอลเป็นพี่ตีครับสินทวีชัยหทัยรัตนกุลหนึ่งในมือกาวตำนานของทีมชาติไทยเป็นแบบอย่างนะครับผ่านการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนกับโรงเรียนบ้านทุ่งเค็ดในบ้านเกิดครับก่อนที่เจ้าตัวครับจะได้ย้ายไปสู่รั้วของโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณซึ่งนั่นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้เรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อต่อยอดในอนาคต จนในวันที่เขาศึกษาจนจบครับเขาคนนี้ก็ได้ไปสมัครเป็นพนักงานประจำและใช้เวลาในช่วงวันหยุดครับแข่งขันฟุตบอลเดินสายอยู่เป็นประจำก่อนที่ในเวลาต่อมาครับพี่คนกลางอย่างแอมศิริศักดิ์ฟูฟงครับจะได้ชักชวนให้เขามาคัดตัวเพื่อไปแข่งขันในฟุตบอลอาชีพและนั่นครับมันจึงเป็นจุดเริ่มต้นของเขาใน ก้าวแรกของความฝันนะครับความฝันในวัยเด็กที่อยากจะเล่นในฟุตบอลอาชีพเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว เขาเริ่มต้นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรนาวิกโยธิน FC ในดิวิชั่น 2 ครับ รับใช้สโมสรแห่งนี้นานถึง 4 ปี ก่อนที่จะย้ายสู่สโมสรระยอง FC ในดิวิชั่น 1 1 ซีซั่น และก็ได้ย้ายไปสู่สโมสรบ้านค่าย FC ในไทยแลนด์ลีก 3 2 ฤดูกาล จนในฤดูกาลล่าสุดครับ เจ้าตัวย้ายมาสู่สโมสรปลวกแดงยูไนเต็ด ซึ่งเป็นสโมสรปัจจุบันที่เจ้าตัวค้าแข้งอยู่ครับ ฟอร์มการเล่นของเขาในช่วงต้นซีซั่นนี้ ถือว่ากำลังไปได้ดีเลยครับ มีเซฟยากๆ และช่วยทีมเก็บไปถึง 6 แต้มครับ เกาะกลุ่มกลางตารางในลีก ส่วนในเส้นทางฟุตบอลเดินสายของเขาครับ ต้องย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นในช่วงอายุ 15 ปีครับ เขาเริ่มเดินสายกับทีมพารารมมิตรที่ในการแข่งเดินสายครั้งหนึ่งครับ ได้รับค่าเหนื่อยหลักร้อย ก็เก็บเอาไปไว้ใช้จ่ายที่โรงเรียนครับ ก่อนที่เขาเองครับจะเรียนจบและทำงานจนได้เล่นลีกนี่แหละครับ ซึ่งในช่วงที่การแข่งขันอาชีพพักฤดูกาลลงครับ ครั้งนั้นเนี่ยมันมีรายการใหญ่ครับ ทีมสุรารินยักษ์ใหญ่เดินสายแห่งพัทยาครับ ต้องการชุดผู้เล่นที่ดีที่สุด เพื่อไปแข่งขันในรายการสัตหีบครั้งที่ 2 ครับ รายการใหญ่ที่ชิงชัยกันถึง 300,000 บาท และกัปตันทีมของสุรดินในตอนนั้นอย่างเอ็มเฉลิมศักดิ์นะครับ ก็ได้ไปดึงเหล่านักเตะจากสโมสรปลวกแดงมาหลายราย ซึ่งก็มีเขาเนี่ยแหละครับที่มายืนเฝ้าเสาให้ในการแข่งขันครั้งนั้น และในการแข่งขันครั้งนั้นครับ มันกลายเป็นว่าทีมสุรรินครับคว้าแชมป์ไปครอง และเขาคนนี้ก็เป็นหนึ่งในพระเอกของงานครับ เซฟทั้งในเกม เซฟทั้งจุดโทษ จนคว้ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์นั้นครับ หลังจากประสบความสำเร็จในครั้งนั้นครับ เขาคนนี้ครับร่วมเดินทางกับทีมสุรรินกว่า 3 ปีครับ คว้าหลากหลายแชมป์ใหญ่ และเป็นส่วนสำคัญครับที่พาสุรรินครับก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในบิ๊กทีมเดินสายของเมืองพัทยา ก่อนที่เจ้าตัวครับจะย้ายมาสู่ทีมพี่ปืนเอ็กกระต่ายแก้วบิ๊กทีมจากจังหวัดพิจิตร การย้ายมาของเขามันคือการที่เขาได้รับสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรครับ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เขามีครอบครัวและลูกอีก2คนที่ต้องดูแลครับ เวลาว่างจากการแข่งขันหรือหลังซ้อม เขาก็จะให้เวลากับลูกชายและลูกสาวในฐานะพ่อคนหนึ่งครับทำให้คำว่าฟุตบอลเดินสายของเขามันจึงเป็นมากกว่าการแข่งขันครับ นั่นจึงเป็นงานที่เขาต้องทำเพื่อคนข้างหลัง จนมาในรายการเงินล้านพัทยาครับ ชายคนนี้สร้างสิ่งที่หลายคนคาดไม่ถึงด้วยการเซฟ2จุดโทษในรอบชิงชนะเลิศครับ พาต้นสังกัดและตัวเองเป็นแชมป์เงินล้านสมัยแรก มันคือค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมของชายที่ชื่อกิตติศักดิ์ฟูฟุ้ง และหลังจากนั้นเพียง1สัปดาห์ครับ เขาก็คว้าแชมป์เงินล้านชัยนาทร่วมอีก1สมัย และมันยังเป็นการคว้าแชมป์ร่วมกับพี่ชายของตัวเอง มันคือโมเมนต์ที่ยอดเยี่ยมของเขาในการเป็นนักฟุตบอลครับ ตลอดระยะเวลาร่วมกว่า 20 ปีที่ชายคนนี้ได้รู้จักกับคำว่าฟุตบอล เรียนรู้ เข้าใจ และลงมือทำจนกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกยอมรับ ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม 4 สมัยในสีเสื้อของสุราริน 5 แชมป์เงินแสนกับอีก 2 แชมป์เงินล้าน มันจะเป็นผลงานอันยอดเยี่ยมของเขาที่จะถูกจดจำไปตลอดกาลชายคนนี้ครับอยู่กับคำว่าฟุตบอลจนวินาทีสุดท้าย แม้ในวันนี้ครับเขาคนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความจริงแต่ในโลกแห่งความทรงจำของทุกคนเชื่อว่าอาร์ตกิติศักดิ์จะเป็นความทรงจำที่ดีของเพื่อนพี่น้องทั้งฟุตบอลอาชีพและฟุตบอลเดินสายครับวันนี้ภาพที่เศร้าที่สุดมันจะกลายเป็นภาพที่ทำให้เราได้คิดถึงคนคนหนึ่งที่สุดในวันข้างหน้าครับวันนี้อาร์ตกิติศักดิ์ฟูฟุ้งกำลังเดินทางไปสู่สนามฟุตบอลที่ดีที่สุดบนท้องฟ้าทุกคนรักและคิดถึงนายเสมอโชคดีนะอาร์ตขอบคุณที่เกิดมาแล้วได้รู้จักกันได้รักได้ห่วงใยและดูแลกันและขอบคุณที่ได้เล่นฟุตบอลร่วมกันด้วยรักและอาลัยอาร์ตกิติศักดิ์ฟูฟุ้ง